สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เที่ยวกันแบบใกล้กรุงเทพมากๆเลยนะคะ เป็นจังหวัดที่เราเนี่ยมองข้ามตลอดเลย ไม่เคยคิดจะนอนพัก เพราะว่ามันใกล้มากๆ ทริปนี้บอกได้เลยนะคะ ว่าเราจะมาดื่มด่ำกับธรรมชาติแบบธรรมชาติจริงๆ ลองใช้ชีวิตแบบ slow life ดูบ้าง ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับสายน้ำสายลมต้นไม้ใบหญ้า
แบบชิล
แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่าทำไมเราถึงต้องมาพักที่นี่
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ บ้านสวนธรรมชาติจังหวัดอยุธยา เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันดีกว่า แล้วก็บรรยากาศตอนนี้เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
โซนที่เราพักเนี่ยจะมีทั้งหมด หก หลังนะคะ เป็นเต็นท์กระโจม feel เหมือนอยู่แคมป์ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ
ให้
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
เราพักเป็นห้องที่ สิบหก นะคะ บ้านวังน้อย สิบหก เป็นเต็นท์กระโจมแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นข้างหน้าเนาะ บรรยากาศดีมาก โอ้ยนู่นเห็นน้องเป็ดไหม เป็ดเต็มเลย เดี๋ยวเราค่อยไปดูน้องกัน อุ้ยเป็ดเยอะมาก สวยมากทุกคน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลยปูนเปลือยนะคะ มีอาบ มีอ่างล้างหน้า ชักโครก แล้วก็อาบน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะจ๊ะ แล้วก็สบู่ยาสระผม นี่เปิดออกมาก็จะเป็นนี่เลย เต็นท์ที่เรานอน วิวดีเนาะ แต่แดดส่อง แดดแรงมาก นี่นะคะ เต็นท์ที่เรานอน โอ้ ที่นอนยกสูง แอร์เย็นฉ่ำ น่าจะนอนสบายนะ และตรงนี้ก็เป็นมุมที่เรามองออกไปด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นวิวแบบนี้เลย นี่ วิวดีเนาะ ทุ่งหญ้าเขียวๆ แต่แดดร้อนมากตอนนี้ เขาก็มีจักรยานไฟฟ้าไว้ให้เราขับไปด้วยนะคะ ห้องนี้ นี่นะคะ เต็นท์ที่เรานอนแล้วก็เครื่องดื่มอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆเลย เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะ แล้วก็มีน้ำแข็ง แล้วก็ตักไปกินที่ห้องได้เลยนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ สามารถกินได้ทั้งวันเลย ไป เดี๋ยวเราไปดูโซนตรงนู้นกัน นี่เรานอนตรงนี้ แล้วก็เดินข้ามสะพานไปก็จะเป็นแบบทุ่งหญ้า มีโต๊ะนั่งเล่น มีชิงช้านะคะ วิวสองข้างนี้ก็คือสวยมากนะ ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ แต่ว่าแดดก็ยังแบบแรงอยู่มากๆเลย แล้วเราจะไปเกาะกลางตรงนั้นได้ปะ
ใช่
อ๋อ เราต้องเข้าจากตรงนู้น อ๋อ เราต้องไปวนตรงนู้น
ก็เรามีมอไซค์
แล้วก็เดี๋ยวเราจะตอนเย็นๆหน่อยร่มๆ เราจะไปปั่นเรือเป็ด เรือเป็ด เรือเป็ด
สรุปไม่ได้ปั่นนะคะทุกคนเพราะว่าขี้เกียจ
กันนะคะ ห้องพักตรงที่เราพักนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามคู่เนาะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ของเราจะพักเป็นตรงนี้นะคะ หลังละ สามพัน บาทนะคะ ตกคนละ พันห้าร้อย ก็ คุ้มนะคะ เพราะว่า เขารวมทุกอย่างแล้วเนาะ ก็จะมีพวกบุฟเฟ่ต์นะคะ หมูกระทะ บุฟเฟ่ต์เก๊กฮวยมีฟองใช่ปะที่ทุกคนชอบเรียกกัน แล้วก็น้ำอัดลมนะคะ น้ำของน้ำแข็งก็คือแบบ รวมอยู่ใน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งท่านแล้วนะคะ รวมทุกอย่างก็คือไม่ต้องแบบซื้ออะไรมาแล้วอะ คือครบแล้ว แล้วก็มีจักรยานไฟฟ้าให้ใช้ด้วยนะคะ นู่น เป็ดห่าน แล้วมุมถ่ายรูปมุมแบบเก็บภาพคือเยอะมาก นี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีปั่นเป็ดเนาะ ปั่นเป็ด แล้วก็มี มีที่ให้เล่นน้ำด้วย แล้วข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนายังไม่ได้ไปนะ เพราะว่าเนี่ยรอแดดร่มนะคะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งก็เริ่มร่มแล้ว ก็เลยออกมาแบบเออเดินได้เนาะ นู่นเป็ดห่านลงเล่นน้ำแล้วดูดิ น่ารักมาก และตรงข้ามเรานะคะ เป็นห้องพักสำหรับครอบครัวนะคะ พักได้สี่ท่าน ห้องนี้จะอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะ บุฟเฟ่เหมือนกันเลย ไปดู เป็นบ้านสไตล์แบบน่ารักน่ารัก มินิมอลมินิใจ นะคะ เขาจะมีหลายโซนนะ ส่วนโซนที่เราเลือกก็จะเป็น ตรงนี้ บรรยากาศรอบๆที่พักก็คือดีมากเลยนะคะ ดีไปหมด เออ ต้องพูดอย่างนี้ว่าดีไปหมด
เอาไหม
นี่ นี่ไง นี่เรือเป็ดที่เราจะปั่นหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน <laughs> พามาดู เนี่ยค่ะ น้ำเขียวมาก ต้นมงต้นไม้ก็คือแบบ ชอุ่มมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูเป็ดนะคะ นี่เจอแล้วหนึ่งตัว <laughs> อุ้ยหลายตัว นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝูงเป็ด นี่ตรงนี้เป็นที่พักเต็นท์กระโจมเหมือนกันนะคะ นี่ ตรงนี้พันสี่ร้อยต่อคน อันนี้เป็นสระบัวนะ ตรงนู้นก็เห็นไหม เขาจัดที่ไว้ให้เราถ่ายรูปนะคะ พื้นที่เยอะมาก บรรยากาศดีมาก แล้วก็ตรงนู้นเห็นปะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินบุฟเฟ่กันตรงนู้นนะคะ นี่ feel sweet เวอร์ นู่นไงเห็นไหม น้องเป็ดลงไปเล่นน้ำ แล้วก็มีอยู่ข้างบนด้วย โอ้ยน้องน่ารักอ่ะ น้องจะหนีเหรอปะ ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ น้องเป็ด น้องเป็ดวิ่งหนี <laughs> น้องต้องลงน้ำแน่เลย อุ้ย นี่ฉันเดินมาเหนื่อยมากนะเธออย่าหนีฉันสิ นี่ อุ๊ยเป็ดเยอะมาก ธรรมชาติสุดๆ ไปนู่นแล้วอ่ะ น้องไปนู่นแล้วว่ะ
เจอแล้วที่เก็บไข่ไก่
นี่นะคะ น่าจะเป็นที่เก็บไข่ไก่ เพราะว่ามองเข้าไปแล้วก็เห็นน้องไก่ ทุกคนทาน ว้าย ว้าย ปิดแล้วปิดประตู เธอทำไมนักเลงจังอะ เพื่อนโอมูหรือเปล่า เสียงดังมาก คือไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> นักเลงมาก
และนี่เป็นการขับจักรยานไฟฟ้าครั้งแรกนะคะ ขับแล้วก็คือชอบเลย ไม่คิดว่าเครื่องน้องจะแรงขนาดนี้ ไปกินหมูกระทะกัน
ตรงนี้เขาก็มีที่พักนะคะ ตรงที่เราจะมานั่งกินกันตรงนี้
ถึงเวลาบุฟเฟ่ต์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้าง ส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเขาให้ดื่มได้ถึงสามทุ่ม ก็คือเวลาตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสามทุ่มเนี่ยคุณสามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้แบบบุฟเฟ่ต์ส่วนหลังเวลาสามทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยก็ซื้อเอาต่างหากนะคะ
บุฟเฟ่
อ๋อและที่เนี่ยหลังสี่ทุ่มเขางดใช้เสียง โปรดอยู่ในความสงบด้วยนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มเนี่ยก็จะเป็นแบบซีฟู้ดและสุกี้ เราสามารถปรุงเพิ่มได้เลยผลไม้และเนื้อสัตว์เนี่ยจะถูกเก็บไว้ในตู้เย็นอย่างดีเลยค่ะ
ผัก
เพราะว่าที่เนี่ยแมลงวันค่อนข้างเยอะ ในส่วนของเนื้อสัตว์ก็ตามฟอร์มของร้านหมูกระทะทั่วไปเลย แต่ที่เด็ดที่สุดก็คือสามชั้น มุมส้มตำก็มีนะคะ เราจะทำเองก็ได้ หรือเราจะให้พนักงานทำให้ก็ได้
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนน้ำนะคะ น้ำอัดลม น้ำเปล่า แล้วก็มีไอศครีม นี่ มีช็อกโกแลต เรนโบว์ วานิลา มะนาว เราจะบอกว่าเราสามารถกินไอติมกับน้ำเนี่ย ได้ตลอด ที่เราอยู่ที่ที่พักได้เลยนะคะ
สำหรับอาหารเช้าก็เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เขามีหลายอย่างให้เราเลือกทานเลยขนมปังปิ้งโอวัลตินกาแฟหรือจะเป็นเครื่องดื่มอื่นๆเนี่ยก็อย่างเช่นน้ำส้มเขาก็มีนะคะ
ขนม หรือ
ไส้กรอกแฮมไข่หรือว่าไข่กระทะเนี่ยเขาก็มีจะทำเองก็ได้ หรือจะให้พนักงานทำให้ก็ได้เช่นกันค่ะ แต่สำหรับเรานั้นต้องทำเองค่ะ วงการเชฟต้องสะเทือน วัตถุดิบที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เนี่ยน่าทานมากๆเลยนะคะ อยากจะใส่ทุกอย่างเลย แต่เราชอบแค่หมูสับแล้วก็ใส่เนยลงไปนะคะ พอเนยร้อนเนี่ยเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลย ไข่สดๆจากฟาร์มของเขาเลยค่ะ ดูก็รู้ว่าไข่สดดูดิกลมดิกเลยอ่ะแล้วจากนั้นเราก็ใส่หมูสับลงไปเลยนะคะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกอีกเช่นกันค่ะที่เราได้ทำไข่กระทะด้วยตัวเองสำหรับการมาพักที่นี่เนี่ยเราประทับใจมากเลยนะคะ
สำ
เพราะว่าเขามีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลย ถึงเราจะทำไม่ครบก็เหอะ เสร็จแล้วจ้าไข่กระทะของเราหอมอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
หอ และ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ